วันนี้เรามาเจอบ่าวเน่งอีกแล้วนะครับ บ่าวเน่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาในชุดแดงอยู่ในพรรคไหน
อยู่ในตามสีเสื้อเลยครับ
<laughs> คือตอนนี้ก็คือเครื่องพารามอเตอร์ก็มีอยู่หลายแบบนะครับ ก็คือแบบปั่นใบพัด แบบสตาร์ทมือมีไดสตาร์ท แต่แบบนี้เราคือใช้มือปั่นนะ ดูใบพัด ตอนนี้พีทน่าจะไปที่ฝั่งซ้าย ปั่นซ้าย ปั่นขวา มันจะมีปั่นซ้ายกับปั่นขวาใบนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมไหมครับ ยัง โอเค เดี๋ยวให้พี่บ่าวเน่งลุกขึ้นก่อน ระวังนะครับ ดูขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ ถอยมา โอเค ปั่นแล้วนะครับ เฮ้ย แน่ แน่ จวด แล้วก็การขึ้นเมื่อกี้เห็นไหม เห็นคันแทนาไหม นี่นู่นคันแทนา ก็อยากจะแบบว่าบินเฉี่ยวคันแทนาให้ดูนะ พารามอเตอร์บินไม่ยากแล้วก็บินไม่ง่าย ถ้าเราได้รับการฝึกฝนอย่างดี ทุกคนที่ใจรักก็สามารถที่จะบินได้ คือว่าเกมต่อไปนี้ผมจะมีเกมให้บ่าวเหน่งเล่น ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเอาขวดน้ำวางไว้ตรงนี้แล้วให้บ่าวเหน่งคีบขวดน้ำขึ้นไป ถ้าทำได้ให้เบียร์ลังหนึ่ง ไปติดตามรับชมครับ บ่าวเหน่งนะครับว่าจะคีบได้ไหม คีบขวดน้ำนะครับ เอ้ย ยังไม่ได้นะครับ ปกติแล้วคือต้องคีบขึ้นไปให้ได้นะ เอาละครับ
เอาแล้ว